ดีครับแม่ครัวมลครับ ทำอะไรกินครับผม
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า
แก้วกำลังทำอะไรเนี่ย
พ่อจะทำน้ำข้าวปุ้น
อ๋อไหนขอดูหน่อย
ขอกำลัง
เอาน้ำ ข้าวปุ้นทำไมถึงมีแต่ปลาร้า
เอาก็น้ำข้าวปุ้นสูตรลาวค่อยก็มีปลาแดก
อ๋อพี่น้อง อันนี้ก็คือวัตถุดิบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
อันนี้ก็คือจะเอาเลือดใส่ เลือดนี่คือเลือดอะไรครับ
เลือดเบาเพชร
<laughs> เอาดีๆเลือดบอยอกันเดิม
เลือดหมูจ้าเว่าหยอกคือเสือ ต้มใส่กับน้ำปลาแดกนะ
เอาพี่น้อง
โขลกกระเทียมหัวหอมพี่น้องจ้ะ
อันนี้คือทำอะไรครับ
สิใบเนื้อปลาพี่น้องจ้ะ ทำน้ำยาต้องใส่ปลา ปลากระปานปลาในคลองเท่านี้แหละ
นี่พี่น้อง ที่สาวมนตำความละเอียดประมาณนี้ อันนี้ก็คือตีนปลาที่เราจะเอาลงเนาะ
หยาบ
โอเคตำละเอียดแล้วเนื้อปลาได้ครับ น้ำกะทิอะไรแม่ชาวเกาะ
ที่ชาวเกาะ เกาะได้เกาะดี ตลาชาวเกาะ
2 ขวดผ่านไป
หัวกะทิล้วนๆพี่น้อง ใส่กระเทียมหัวหอมแดงที่เราโขลกไว้นะคะ คั่วใส่กัน คั่วใส่กับน้ำกะทิจะได้หอม ไม่ใส่พริกแกง ใส่ทั้งสองถุงเลยถุงละ10 บาทพี่น้องใส่หลายๆมันแซ่บทั้งเผ็ด พริกแกงระยองนี่อร่อยมากเลยนะคะทุกคน แซ่บหลายเด้อ มาคั่วใส่กัน สูตรน้ำเข้มข้นนะจ๊ะ คั่วจนมันแห้งเลย ใส่ใบมะกรูด จะได้หอมๆ เอาเนื้อปลาใส่ ใส่เกลือด้วยพี่น้อง ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัวมันเค็ม
หอมมาก
ใส่ชูรสนะคะ เฮาปรุงไปน้ำนี่เลยพี่น้อง ปรุงไปในนี่เลยก็คือถ้าเฮาซีมอันนี้ออกเค็มแต่น้อยเอาไปใส่หม้อก็คือพอดี อาจจะจางเล็กหน่อยๆเฮาก็ต้องเติมเอา แต่ไม่ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ถ้าใส่น้ำปลามันจะมีกลิ่นน้ำปลามันจะไม่อร่อยนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง ใส่2ช้อนพอ ไม่ต้องหวานมาก
มีแขกมาหาแล้วพี่น้อง
เมื่อที่เลยมากินข้าวปุ้นน้ำกัน
เออ ใส่มาถ่าย เอาแม่ซิมดูป่ะเนี่ย พี่น้องซิมมองกัน เป็นแนวใดครับ
แซ่บแล้วพี่น้อง
โอเคป่ะเนี่ย
ดีค่ะยังคะ
เว้ยมีพี่น้อง <laughs> อันนี้
ดีค่ะ
เพื่อนร่วมงานมาเล่นน้ำกัน <laughs> เย็นแท้
เพื่อนกับเพื่อน
ครับ นี่ลงหม้อแล้วพี่น้อง
ใส่หม้อ สูตรลาวๆใช่น้ำกะทิปลาแดกใช่
อันนี้น้ำกะทิเนาะแม่เนาะ
คนลาวอ๋อเอา
เอาพี่น้องเมื่อกี้นี่ อันมัน <laughs> มันฮ้อนหลุดมือพี่น้อง
ซีม
เอาก้นมาเนี่ย
ซีมก็เด้อบัดนี้
ล่างบ้วงเราเด้อพี่น้องล่างซ้อนเราเด้อ เป็นจังไดบัดนี้แม่
แซ่บ
เอ้ยแซ่บอย่างเดียวครับผม
ยอดเลย
เอ้ยเอาพี่น้องบ่เห็นดอกมันควน เอาบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยคนด้วยแม่คนโชว์เด้อ ซองแล้วก็ต้องคนให้พี่น้องเบิ่งว่า
มีแต่ก้อนเลือดแล้วค่ะนี่แซ่บปานยังนี่
เอาโอเคครับผม
มาค่ะพี่น้องสวัสดีเป็นทางการค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้แม่น้องโบมาเล่นนำ ก็เลยอัน
เพิ่นน้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็เลยมากินน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะแซ่บๆไป
บ่ได้ให้กินฟรีเด้อ จานละ30 บาท
จ้า <laughs> จานละ30เด้อค่ะแม่ครัวมลเฮ็ดแซ่บแซ่บ
เอาจาน30
จานนี้30ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะเต็มจานหนึ่ง
30เด้อ
30 บาทก็ได้
ผู้ใดสิเอาค่ะ30โอนด่วนโอนด่วนโอนมาไวๆตอนนี้เป็นเงินเป็นทองหมด
เออเนาะ เวลานี่
ซิม
ซีมกันเด้อพี่น้องเด้อ ราคา30 บาทต้องซีมกันเนาะ
ว่ามันคุ้มไหมดิ
นี่แหละ รสนี้แหละจังหวะแม่น
เป็นไรแบบนี้
รสนี้แหละแซ่บจังหวะแม่นอันนี้มาแซ่บ
มีกะปินั่นด้วยพี่น้อง แซ่บดีเด้อ เหลือไว้น้ำมันตุนน้ำมันแรงแล้วลวกเส้นกิน มาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บ แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ข่อยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข่อยจะเฮ็ดออกเค็มจักหน้อย เพื่อเส้นมัน
เพื่อเส้นเพื่อผักเนาะ
กินแบบนี้มันคือข้าวปุ้นบ้านเฮาของแท้
บ่ได้ใส่กระชายหรอวะใช่บ่
บ่ได้ ใส่เห็ดอย่างบ้านเฮาเขาบ่ได้ใส่
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นฮอดแต่ผักเสริมค่ะพี่น้อง อยู่หมกอะ กำห้าหัวเนี่ยแต่ 10 บาท
อยู่พุ่นมันคือจืดเลยเนาะ
ข่อยปลูกกำลังงามในสวนข่อยนะ กำลังแตก ถืกผักสลัดกะถืก ผักอิหยังกะถืกเบิด แพงอย่างเดียวคือหมากพริก
เด้
พริกอะแพงอีหลี 20 บาทนะ ตำเทื่อเดียว
เด้ โอ้ย แพงแท้ อยู่พี้คือว่าพอได้
พอ เนาะ พอกินอยู่ อยู่พี้
อยู่พี้คือเก่าคือว่า
อยู่พี้หลายอยู่ เขาซื้อมาถุงละ 20 บาท พริกแดงค่ะ ซ้ำ 40 ทางพุ้น แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
กินกับอันนี้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวมนนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดค่ะ แม่น้องโบได้กินทุกอย่างแหละ เขาเฮ็ดแซ่บ บ่ได้ย่องกินเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ ย่องบ่ย่องน้องเขาก็ให้กินอยู่ค่ะ แซ่บคือเก่า ตำบักหุ่งก็แซ่บ เจ้าเพิ่นใส่หยัง
ใส่คือกัน
ใส่คือกัน แต่คือว่าแซ่บกว่าเอ้ยเฮ็ด งงอยู่
ปลาแดกกับยี่ห้อเดียว แป้งนัวกับยี่ห้อเดียว น้ำปลากับอันเดียว กันเบิด
มันขึ้นอยู่คนเฮ็ด <laughs> ยี่ห้อเดียวกันปลาแดกก็ได้เนาะ
เอิ้นพี่น้องทั่วโลกก็เยตุนมากินนำแน่ ตุน
โอตุนมาเด้อจ้า โอตุนเราสิมามื้อแลงมื้อละ
มาเด้อจ้ะ มาเด้อ เอื้อยคนสวย
ย่าแล้วก็เฮ็ดกินคือกัน คันถ่ายคลิปเพิ่นบ่
มากัน ให้มานำเอ้ยเลยนั่นก็ได้เนาะ
ให้มา
อยากมานำเอ้ย แล้วขึ้นซาเล้งมาเลย
เห็นเอื่อยมาจากงานของเขา
ตอนแรกไม่ให้จับเลยเลยแพทน่ะแพทไปโดดอู้เบาเลย
แพทกับเป็นสาวไว้นั่นกูเอื่อยอยู่
ไง
แพทยังไงมันอ้วนเริ่มจะบ่งาม
ไง บังคับเนี่ยเลยล่ะ
ให้มันกินหลายอ่ะ
เรื่องกินนี่ มากกระแทะ มาม่านะซื้อมาห่อ แพ็คหนึ่งอ่ะเบิดอีกเลย เอ้ยไม่ได้กินแต่ห่อมาม่าเอ้ยบอกไม่ให้กันกินเลย ไม่รู้ว่ากินหรอก
แพทมันกินเก่งเนาะ
กินเก่งอียอมรับตีโบนี่อยากให้กินโบมันบ่กิน ไม่ห่วงแต่อยากให้ลูกกินอยู่แต่มันบ่กิน แซ่บแบบนึง
มาเลยพ่อ
อ้าว
แซ่บแซ่บ ย่าก็เฮ็ดคือกันสิ พอสิเฮ็ดอยู่ย่ากิน ย่าก็เฮ็ดเพิ่นว่ะ มันสิมาใจตรงกัน
ปลาหมอก็แซ่บคือเดียวเนาะ
แซ่บผู้ใดว่าปลาหมอบ่แซ่บ ถ้าคนเฮ็ดแซ่บแซ่บเบิด
เอ้ยแบบปลานิ่นมื้อนะเหลือเป็นหม้อ
ข้อยว่าปลาแบบนี้แหละมันธรรมชาติ
นางโบก็กินแค่ถ้วยเดียวก็อิ่ม เบิดเบิด
ปลาแบบนี้แหละมันแซ่บมันธรรมชาติ
แรงไปเอาอยู่ คุณมีแต่ซื้อเลยนะปูปลานะ
ปลาแบบปลานิ่นน่ะ แซ่บแต่แท้ได้ปลานิ่นทางพุ่นนะสิบอกให้
มันบอก
มันบ่ได้เป็นข้าวนะ ปลาน้ำจืดทางนะคะ เขาเลี้ยงจากกระชัง ในแม่น้ำโขงน้ำมันไหลผ่านตลอดเนาะ มันได้ถ่ายเท
คือบอกให้ซื้อมันเผานะ
มันเผาหั่น3 โล 100
มักกันได้ละ ลืมว่ะแต่นี่
แต่อึดที่สั่งหัวเฮาอีก
คันบ่ลืมเนี่ยว่าได้กิน มักกันได้ละ
ข้อยก็มักข้อยก็กินเล่นข้อยซื้อมาไว้ข้อยก็กินเล่น
เอาตู้เย็นเนาะเย็นกินลิ้นแซ่บ ยามนี้แหละมันเผา
ยามนี้ล่ะ
ได้มาเปิดจะเพื่อจะได้ไปซื้อ เมื่อบ้านมากิน
จะมางานทาส
งานทาสกับบ่อึดอีกอะมีแต่มันเผาเลย
จักบ่ฮู้ว่าเขาสิจัดหรือบ่นะปีนี้บ่ฮู้คือกัน
บ้านเฮาก็จัด ธาตุพนมจัดอะไอ้ธาตุเมืองเก่าจัดอะ
บ้านเฮาบ่มีเสื้อ แม่นงานทาสจัดข้อยก็บ่ไปนะ คนหลาย บ่กล้า
แม่น
จักคนมาแต่ที่ใดมาแต่ที่ใด พี่น้องแซ่บ
มันต้องไปดีแล้ว ย่านเขา
ไปวันธรรมดากับงานทาสน่ะก็คือเดียว
คนหลายคือเดียว
เออ หลายบ่หลายกับสภาพเดียว อันแบบเดียวคือกัน
คนแถวนั้นหลายเนาะ คนเขาออกไป คนต่างจังหวัดอยู่แต่เขาเจ้ามักออกไปลิ้นไปหยังไง เดินบรรยากาศ แคมของแฮง
พี่น้องชมอยากเลยล่ะ
อีก 2-3 ปีก็หัวกระไดบ่แห้งเนาะ เฮ็ดแต่บัดนี้ ทันกันเด้ เป็นคู่กันเลย
เอาอยู่บ่เนี่ย
แม่นบ่เย้ย อีก 2-3 ปีหัวกระไดก็บ่แห้งบัดนี้
มีแต่
เป็นสาว เออ เป็นสาวทันกันเลย
ได้ลูกเขยแล้วติ
ให้เรียนจบ ม.6 ก่อนเด้อ
ยังบ่ให้เอาง่ายดอก
ยังไงกับผู้บ่าวเลย
ยังไม่เอาง่ายดอกค่ะ
จานสองเด้อพี่น้อง
อันนั้นลูกเพิ่นก็เห็นเอื้อยมาเล่นนำ ก็แล่นอ้อมเฮือนสู่ว่าซั่น
เด้อนี่ติ
แล้วก็แล่นแล้วมากอดเขา กอดเขาแล้วก็ไปเต้น แต่มันสะอ่อนเลย มันสะอ่อนเอื้อยแพทย์ก็แล่นมากอดเอื้อยแพทย์ว่าซั่น
เดี๋ยวนั้นเลยโบ
อิ่มก็พากันบอกเด้อ ครับ ไม่
พลิกเลยก็ได้ ขอจานที่สองแล้วนี่
เออ
มาเด้อพี่น้องจ้ะ
กินคัก เอาคักเด้อ
มักคือเขาก็คือนั่น
จังหลังไมค์เนาะเอื้อยแต่เนาะ
จ้า
ตามสไตล์แม่น้องโบ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ช่องเพิ่น ช่องเพิ่นนะครับ
ตามสไตล์แม่น้องโบคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวบอกรักพี่น้องแนวมื้อนี้วันแห่งความรักเด้อมื้อนี้อย่าลืม
อันรัก FC ทุกท่านเลยเด้อค่ะเด้อ
เนี่ยมื้อนี้วันวาเลนไทน์เนาะเอื้อยแต่เนาะ
จ้า